สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้นะคะอาจจะมาแปลกนิดนึงที่ไม่ได้ต้อนรับเข้าช่องนะคะ แต่จะเป็นการมาพูดคุยกันนะคะ เหมือน อยากจะถามสารทุกข์สุขดิบนะคะว่า แต่ละท่านนี่เป็นยังไงบ้าง นะคะ คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะ วันนี้นะคะอยากจะ มารู้จักพวกคุณผ่านไพ่นะคะ ก็อยากจะรู้ว่าไพ่จะบอกอะไรบ้าง หรือว่า ตอนเนี้ย พลังงานของพวกคุณเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่อยากบอกอะไรแม่หมอก็จะ ลองดูนะคะว่าพอจะพูดคุยกับคุณในเรื่องไหนได้บ้าง คือไม่เน้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวนะคะ เรื่องทั่วๆไปด้วยเนาะ ก็มาดูกันนะคะ จะเรียกว่า มาเปิดแบบ เรื่อยๆก็ได้นะคะ เป็นการคุยกัน เนาะ จริงๆแม่หมออยากจะไลฟ์สดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าตอนไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีคำถามแบบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนี่ยแม่หมอก็ไม่รู้ว่าจะตอบคำถามไหนก่อนดีนะคะ แถมตาก็ไม่ดีอีกต่างหาก มองไม่ค่อยจะเห็นอ่านไม่ค่อยจะทันนะ ก็มาดูกันคุยกันอย่างนี้แหละเนาะ มาดูค่ะ พลังงานของพวกคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เจออะไรกันมาบ้างนะคะ โอ้ Chariot เอาจริงๆพลังงานของ Chariot เนี่ยดีมากๆนะคะ มีความเป็นชาวราศีกรกฎ นั่นเองนะคะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณเริ่มพบ passion อะไรบางอย่างใช่ไหมคะ รู้เส้นทางที่กำลังจะไปอยู่ละนะคะ ว่าจะต้องไปทิศทางไหนอะไรยังไงนะคะ เป็นพลังงานของการพร้อมลุยนั่นเอง แต่อีกนัยยะหนึ่งนะคะที่มองเห็นในไพ่เนี่ย มันก็จะมีความ เขาเรียกว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะ ก็จะเป็นคนที่ร่าเริงดูมุทะลุไม่กลัวใคร ไม่เกรงใคร สามารถที่จะ อยู่ในสังคมได้แบบ ไม่อยากให้ใครรู้อีกมุมหนึ่งของตัวเองนะคะ ในความเป็นคนที่สู้คนมุทะลุ สามารถแบบดูพราวกับตัวเองได้ แต่เอาจริงๆ ด้วยความเป็นชาวราศีกรกฎนั้นนะ มีความเป็นชาวธาตุน้ำก็จะมีความอ่อนไหวลึกๆในใจนะคะ มีความบอบช้ำบางอย่างที่พยายามเก็บพยายามซ่อนไว้อยู่ เนาะ มันเหมือนกับ ไม่อยากให้ใครมารับรู้นะคะ ว่าตัวเองผ่านอะไรมาบ้าง เจ็บอะไรอยู่บ้างนะคะ รู้แค่ว่าอยากจะอดทนกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้ The Devil บางครั้งคุณก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นกรรมอะไรของฉันนะคะ มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของฉันที่ฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะ ในทุกๆด้าน ในทุกๆเรื่องในชีวิต ไม่เฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ความสัมพันธ์นั่นแหละ เพราะว่าความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้มีแค่คู่รักเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ พ่อแม่พี่น้องคนรอบกายนะคะ ที่มันเหมือนแบบ ผูกโยงให้คุณต้องมาเจอคนพวกนี้นะคะ แล้วบางคนนี่ ก็คือ toxic อะ toxic มากจริงๆนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไปทำเวรทำกรรมอะไรกับเขาไว้ขนาดนี้นะคะ มันถึงแบบ ได้ไปไม่พ้นนะคะ บางคนนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเจอเขาอะ ทุกวี่ทุกวันนะคะ จะเลี่ยงไปไหนก็ไม่ได้นะคะ เป็นเหตุที่จะต้องให้ต้องเจอก็ต้องทนนะคะ <laughs> Seven of Pentacles คุณได้แต่หวังนะคะว่าในสักวันอะที่คุณ มีมากพอ คุณจะเป็นอิสระนะคะ ตอนนี้ คุณก็ได้แต่พยายามวางแผนทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำชีวิตตอนนี้ให้ดีที่สุด บางท่านมีการวางแผนเงียบๆในใจนะคะ มีการ เก็บเงิน มีการที่จะสร้างอาชีพใหม่ เพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกมั่งคั่งนะคะ คือมีมากพอ พอที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากสถานการณ์ที่มันแบบอย่างเงี้ยนะคะ คือบางทีเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณก็สวมหน้ากากนะคะ คือต้องสวมหัวโขนอะไรบางอย่าง อารมณ์เป็นนักร้องเป็นดาราที่ต้องแสดงให้คนอื่นเห็น อีกมุมหนึ่งนะคะ นั่นแหละ มันเหมือนหัวโขนอะที่ต้องแบกไว้เนาะ The World คุณอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ Ace of Chalices เห็นไพ่ใบเนี้ย หลายครั้งนะคะที่แม่หมอเนี่ย เข้าใจผิดว่าเป็น The World ตลอดเลยคือแทบจะไม่ได้อ่านหน้าไพ่นะ มันออกมาเองอะนะคะ แต่จริงๆแล้วมีความคล้ายๆกันนะคะ มันคือหนึ่งถ้วย มันเป็นการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากเป็นเด็กที่เกิดใหม่เนี่ย อยากปลดปล่อยตัวเอง อยากไปอยู่ในที่ที่คนไม่รู้จัก เป็นที่ใหม่ๆ เป็นที่ที่แบบมีแต่คน มีเมตตารัก เข้าใจเราอะ คือคุณอยากไปเกิดใหม่ในที่ใหม่ๆนะคะ อยากถูกโอบล้อมด้วยความรักความเข้าใจ อยากอยู่ในสังคมที่มันดีๆนะคะ King of Chalices เห็นไหม คนที่เห็นคุณค่าของคุณนะคะ เรียกว่าอยากไปอยู่ในจุดที่คุณได้รับความสำคัญ ที่คุณได้รับเกียรติ ที่คุณรู้สึกว่าคุณดูมีค่ากับคนเหล่านั้น กับสังคมนั้นนะคะ บางคนอาจจะในแง่ของการได้ รับ การ เหมือนคนเห็นคุณค่าในงานในตัวเราคุณค่าของเรานะคะ ในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ การที่เราได้รับการยอมรับเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ ในขณะเดียวกันอะคือนอกจากตัวเราเองที่ภาคภูมิใจอยู่แล้วนะคะ มนุษย์เราทุกคนต้องการการยอมรับจากบุคคลอื่นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอะ คุณเองคุณก็อยากให้คนอื่น หรือไปอยู่ในจุดที่เขาเห็นคุณค่าของคุณนะคะ ถ้าคนที่กำลังเบื่อเรื่องงานตอนนี้ก็คงอยากได้งานใหม่นะคะ อยากเจอสังคมใหม่ๆ เนาะ เนี่ยค่ะ คือคุณอยากเคลียร์ อยากล้างความรู้สึกอะเพราะว่าสิ่งที่คุณเจอในตอนนี้นะคะ มันเหมือนเป็นเขาวงกตน่ะ คือมันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้น ไม่รู้ว่าจะออกจากปัญหาที่เจอตอนนี้ยังไงดี เพราะมันเดินหลงเข้ามาตั้งไกลตั้งนานนะคะ เข้าใจว่าบางทีมันด้วยข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างนะคะ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะหาทางออกได้อย่างที่ใจเราต้องการนะคะ เราคิดว่าเราอึดถึกทนมาก แต่พออยู่ในสถานการณ์ในชีวิตจริงๆอะเราก็หลงวนเวียนอยู่ในนั้นหาทางออกไม่เจอนะคะ เนาะคุณก็แค่ต้องการ ทางออก ชีวิตที่มันรู้ว่าเป้าหมายหรือว่าทิศทางมันอยู่ตรงไหน คุณต้องการเข็มทิศนะคะ ตอนนี้ เนี่ย เข็มทิศมีใครสักคน มาชี้ว่าอ๋อทางออกมันอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ให้เราแบบหลง แบบอยู่ในเขาวงกตแบบไม่มีทางออกแบบนั้นนะคะ ตัวคุณเองคุณก็พยายามอยู่แล้วแหละเนาะFour of Chalices คุณเองเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะในช่วงนี้ คุณมีความรู้สึกว่าบางครั้ง สิ่งที่คุณต้องการหรือปัญหาที่เจอ มันก็ดูเหมือนจะไม่มีทางออก ทางออกมันก็แบบ มันไม่ได้ มันก็เหมือนประตูเล็กๆนี่แหละนะคะ เปิดไปเราก็ออกไม่ได้อยู่ดีนะคะ บางทีชีวิตมันก็ตลกนะ มันเหมือนกับว่าปิดทุกทางให้เราหาทางออกไม่ได้ ทางออกเดียวที่เราจะออกได้ก็น่าจะเป็นการปีนกำแพงหรือไม่ก็ทุบมันแค่นั้นนะคะ เพียงแต่ว่า สี่เหรียญเนี่ยมันเป็นสภาวะของการที่คุณเก็บแรงไว้ก่อน คุณไม่อยากเอาแรงที่มันมีอยู่ตอนนี้ที่เหลืออยู่ตอนนี้ไปสู้รบปรบมือกับใครหรือว่าต้องทำอะไรที่มันเสี่ยงจนเกินไปในสถานการณ์แบบนี้นะคะ The Emperor คุณมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ ภาระทั้งตัวเอง ทั้งคนในครอบครัว มีภาระที่จะต้องดูแลนะคะ อะไรหลายๆอย่างด้วย แล้วคุณเป็นคนไม่ใช่คนยอมคน ไม่ใช่คนยอมคน แล้วก็ไม่ใช่คนยอมแพ้ คุณเป็นคนที่มีอีโก้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือประมาณแบบบางครั้งบางสถานการณ์ คุณนี่เสียหน้าไม่ได้ เสียใจไม่ว่านะคะ ต่อให้คุณอยู่กับคนที่เป็น toxic หรือรู้สึกว่าแม่งเจ้ากรรมขออภัยนะแบบเฮ้ยเจ้ากรรมนายเวรของเราเลยเนี่ย คุณก็สู้นะคะ คุณก็ไฟนะ แม่หมอก็เริ่มใส่อารมณ์นะคะ <laughs> ขออภัยค่ะ The Fool เห็นไหมมันตรงกันเลยนะคะ มีความอยากเป็นอิสระอยากเริ่มต้นใหม่ คือเริ่มต้นคือล้างไพ่เลยนะคะ คุณอยากแบบล้างไพ่ชีวิตตัวเองมากๆอ่ะ อยากจะล้างอะไรที่มันไม่ดี อยากจะตัดคนแย่ๆออกไปจากชีวิต อยากจะพาตัวเองไปอยู่ในดินแดนใหม่ เจอคนใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆทั้งหมดนะคะ เรียกว่าอยากชำระล้างจิตวิญญาณของตัวเองเหมือนเด็กอะนะคะ ใหม่ทั้งหมดเลย Queen of Pentacles แน่นอนค่ะ การที่จะทำแบบนั้นได้ มันต้องมั่งคั่งก่อน ไม่แปลกนะคะ ที่คุณตอนนี้คุณจะวางแผนในเรื่องของการเงินการงานค่อนข้างดีมากๆนะคะ คุณคิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีเงินมากพอ คุณมั่งคั่งมากพอ คุณไม่อยู่หรอกนะคะ คุณไปแน่ๆ10 ไม้ ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยนะคะ ต้องก้ำกลืนฝืนทนอยู่ในสถานการณ์นี้แหละเนาะ ถ้าต้องอยู่ก็ต้องอยู่อะ อึดอัดบ้างก็ต้องอยู่นะคะ ไม่มีใครช่วยอะไรได้เลย <laughs> พยายามนะ มีความพยายามอยู่ ที่จะหลีกหนี ที่จะเขาเรียกว่าหาทางรอดนะคะ หาวิธีแก้ปัญหาต่อสู้อดทนนะคะ กับอุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ที่เจอที่เป็นอยู่ คุณสู้กับมันนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการและคาดหวังไว้เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ คือชีวิตของเรามันก็นี่แหละ มันก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ มีบ้างที่เหนื่อยนะคะ คุณอยากได้รับความยุติธรรม ตอนนี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคุณนะคะ จากสังคมรอบข้างที่เขาปฏิบัติต่อคุณนี่แหละ บางท่านอาจจะกำลังมีปัญหากับใครอยู่นะคะ ในคนที่ทำงาน คนรอบตัว คนรอบข้าง บางคนนี่ถึงโรงถึงศาล หรือแม้กระทั่งต้องเสียเงินเสียทองเสียรู้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงเวลานี้ Ace of Pentacles แน่นอนค่ะ เป็นเรื่องของเงินนะคะ เงินเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้นะคะ คุณคิดแบบ เขาเรียกว่า คิดเป็นขั้นเป็นตอนอยู่เหมือนกันนะคะ เหมือนเข้าใจชีวิต เข้าใจความจริงบางอย่างอยู่นะคะ ว่าชีวิตน่ะ ถ้าเราปราศจากความมั่นคง ปราศจากการเงินและการงานอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความคาดหวังของคุณตอนนี้คุณคาดหวังจากการเริ่มต้นความมั่งคั่งนะ เห็นไหม คุณกำลังขยายอาณาจักรในความมั่นคงของคุณนะคะ แม่หมอก็ลิ้นรั่วละเนาะ คือเรียกว่าเอาละทำงานอย่างเดียวไม่ได้ละ ต้องมี1มี2มี3มันนะคะ ยังไงก่อน นี่แหละ เพื่อครอบครัวอันเป็นที่รักอะนะคะ เนาะ คุณอยากให้พวกเขาสบายก่อนแหละ อันดับแรก คนที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณนะคะ สิ่งที่คุณทำทุกวันเนี้ย คือถ้าเป็นคุณคนเดียวอะไรเงี้ย คุณไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอก แต่คุณมีบางอย่าง มีสิ่งมีชีวิต อะไรก็แล้วแต่ที่คล้ายๆเด็กอะนะคะ คนที่เขาพึ่งพาคุณนะคะ ด้วยบรรยากาศแบบนี้ คุณต้องดูแลพวกเขาอะ เขามีคุณเป็นที่พึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะ ไพ่อยากบอกอะไร มาดูกัน สังคม สิ่งแวดล้อมที่เจออยู่ Temperance การเปลี่ยนแปลง Nine of Chalices อยากมั่งคั่ง Knave of Chalices King of Swords เอาล่ะนะคะ ค่อนข้างเป็นไปได้นะคะ ว่าความกังวลในใจของคุณตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของคนในที่ทำงาน เพื่อนความสัมพันธ์ที่มันอยู่รอบกาย ไม่ใช่แค่ความรักอะนะคะ คุณเองคุณอยากเปลี่ยนแปลง คุณอยากเติมเต็ม อยากจะเยียวยาอะไร มันเหมือนกับว่าทุกครั้งที่คุณต้องกลับบ้าน คุณต้องมาเติมเต็มตัวเอง มาเยียวยาตัวเอง มาดูแลตัวเองอะนะคะ เวลาที่อยู่คนเดียวเนี้ย คุณเปย์ตัวเองมากๆนะ มันเหมือนกับว่า ความรัก จากคนอื่นอ่ะมันแทบจะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นอะความรัก ที่เป็นรักแท้ก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ9ถ้วยนะคะคุณค่อนข้างที่จะ เปย์ตัวเองในเรื่องของการกินนะคะคุณเป็นคนใจดีนะ คุณชอบช่วยเหลือ คนอื่นคุณเมตตากับ สัตว์ต่างๆนะคะเป็นคนจิตใจดีเพราะฉะนั้นอะ คุณพื้นฐานคุณมันดีด้วยความเมตตาอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นความสุขที่คุณได้มามันก็ต้องเริ่มจากตัวเองก่อนนะคะแต่อย่ากินเยอะนะ ระวัง เงินในกระเป๋าด้วยนะคะเพราะฉะนั้น คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าการทำงาน คือทางออกเดียวนะคะในการแก้ไขปัญหา รวมถึง คนที่บ้านที่คุณต้องดูแลด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความคิดนะคะไพ่บอกมาอย่างนั้น คิดรอบคอบคิดครบนะคะไม่ใช่คนที่ตัดสินปัญหาด้วยความวู่วามแน่ๆนะคะจากที่ไพ่ออกมาแล้วก็ใต้สำรับเป็นอย่างนี้ Hierophant คุณเป็นคนดีค่ะ ไพ่ออกมาขนาดนี้ พื้นนิสัยคุณเลยคุณเป็นคนดีมากคุณไม่ใช่คนที่ร้ายกับใครก่อนคุณค่อนข้างมีเมตตา กับสัตว์นะคะค่อนข้างใจดีกับคนที่คุณรู้สึกว่าเขาอ่อนแอกว่าคุณนะคะคุณเป็นคนชอบความถูกต้อง 1 2 3 4ด้วยความที่คุณเป็นคนแบบนี้นะคะเห็นอะไรที่มันผิดหูผิดตาหรือว่ามันผิดแบบมันผิดอ่ะ มันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ต้องทำนะคะแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะคะว่าบางทีการเป็นคนดีของเราหรือแม้การเป็นคนตรงไปตรงมาทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบเราที่เป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็แค่ อย่าสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะแค่ระมัดระวังตัวเองให้มากยิ่งขึ้นเนาะ ถ้าใครกำลังเหนื่อยจากคนในที่ทำงานจากเพื่อนที่อยู่รายล้อมรอบตัวจากใครสักคนนะคะที่เขาไม่ได้รู้จักเราดี เขาไม่ได้มาเห็นว่าเราต้องเจออะไรบ้างนะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเพราะว่า ถ้าจะบอกว่าไม่ต้องเครียดเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆนะคะแต่แม่หมออยากให้ทุกคนทำความเข้าใจชีวิตนะคะว่า ถ้าเรา คือมันจะมีอยู่สองแง่แหละ เราอาจจะเป็นต้นตอของความทุกข์ของคนอื่นก็ได้ในขณะที่ก็คนอื่นก็เป็น ความทุกข์ให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย เนาะเพราะฉะนั้นอะ เราก็ไม่รู้นะคะว่า อะไรยังไงแต่ละคนแต่ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าแต่ละคนเขามีความทุกข์ในรูปแบบของตัวเอง และเราเนี่ยนะคะก็มีความทุกข์ในแบบของเราเองทุกคนมีปัญหาของตัวเองทั้งนั้น แม่หมอบอกถ้าเป็นในมุมของแม่หมอนะคะแม่หมอจะคิดว่า เราไม่ได้สำคัญกับคนอื่นมากขนาดนั้นนะคะไม่ได้สำคัญมากที่จะทำให้เขาเป็นทุกข์กับเราได้ ขนาดนั้นนะคะก็เลยคิดว่าอะ ในเมื่อเราก็มีความทุกข์ในแบบของเราเขาก็มีความทุกข์ในแบบของเรา ในช่วงเวลาที่กลับมาถึงห้องกลับมาถึงบ้านเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ เราต้องให้เวลากับตัวเองจริงๆนะคะ เนาะใครที่กำลังเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้กำลังหนักหนาสาหัสกับชีวิต บอกไว้เลยนะคะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเองนั่นแหละ ไม่ใช่ด้วยเวลาหรืออะไรต่างๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ มันจะต้องหายไป ไม่ว่าเราเครียดคิดมากสักพักหนึ่งมันก็ต้องแบบ ดับไปนะคะ มันไม่มีอะไรที่อยู่ยงคงกระพันนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองขอบคุณความเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะดีจะร้าย แล้วก็ยิ้มรับไว้นะคะ แล้วก็ ทุกข์แบบพอดีๆ สุขแบบพอดีๆนะคะ วางใจให้เป็นกลางๆเนาะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ พรุ่งนี้ ชีวิตคุณจะดีขึ้นกว่าวันนี้แน่นอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ